มาแล้วครับขบวน สี่หนึ่งห้า นะฮะ วันนี้ก็ได้ฮิตาชินะฮะ สี่ห้าศูนย์หก นะฮะก็มาเมื่อวานนะมา สี่หนึ่งแปด นะฮะ ก็น่าจะเอาไปเติมน้ำมันโคราชนะฮะ ขากลับก็น่า จะไม่ได้ฮิตาชินะเดี๋ยวต้องค่อยมาดูนะฮะขากลับ วันนี้ก็ช้าอยู่ เก้า นาทีนะวันนี้ สี่หนึ่งห้า นะ จอดบ้านแฮด เก้าโมงสิบสอง นาทีนะ
โปรดทราบครับที่นี่สถานีบ้านแฮดที่นี่สถานีบ้านแฮดผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถโปรดตรวจสอบสัมภาระติดตัวของท่าน และนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับที่นี่สถานีบ้านแฮดครับขบวนรถเที่ยวนี้คือขบวนที่ สี่หนึ่งห้า รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีนครราชสีมาปลายทางสถานีหนองคายครับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านแฮดไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีท่าพระเป็นสถานีต่อไปครับเพื่อความปลอดภัยและสุขภาพของผู้โดยสารทุกท่านขอความร่วมมืองดสูบบุหรี่บนขบวนรถไฟตลอดการเดินทางทั้งในโบกี้ผู้โดยสารห้องน้ำและบริเวณเชื่อมต่อระหว่างตู้โดยสารฝ่าฝืนมีความผิดตามกฎหมายและอาจถูกปรับตามระเบียบที่กำหนดขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือขอบคุณครับ
โอ้วันนี้ผู้โดยสารเต็มทุกตู้เลยนะฮะวันนี้ สี่หนึ่งห้า เอ้ยเออสี่หนึ่งห้า นะ